ใหญ่เลยจ้ะนี่
อืม
ปาดคำใหญ่ๆเลย
อืม อืม อืม
ผักกระเฉดบ้านเฮาจัง
นี่ กุ้งพี่น้องตัวกุ้งเนาะ
อ่ะ
โอ้ นัวขนาดนั้นแม่เนาะ
แม่น
อืม โอ้เนี่ย อืม สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนกับผมจ่าบอลครับผมพี่น้องสำหรับมือนี้ครับผมคือเก่าคือเดิมครับผมบอตองอีหยังหลายครับผมยัดคำยังไงกับพ่อครับผมเอามือนี้มีหยังมาฝากตอนพี่น้องแล้วแม่
มีตำกุ้งสดจ้าแล้วก็มีผักกระเสกผักกับจ้ะนี่
โอ้ย
แล้วก็ผักสลัด หัวหอมจ้า
แน่นอนครับผมพี่น้องมีหลายอย่างหลายแนวเนาะแม่เนาะ
อ่า แม่น
อ่ะ
อ่ะ
มีแนวแซ่บๆคือเก่าครับผมพี่น้องมาฝากตอนพี่น้องมามามาพี่น้องแซ่บๆน้องกันโลดครับผมมา
เออ จ้าจ้ามากินนำกันจ้าเอามา
อ่าเลยแมวเลย
เอาเลยเนาะ
โอ้บรรยากาศก็ฮ้อนแห้งนะแม่เนาะ
แม่นแม่นฮ้อนเป็นตาฝนตกเนาะ
เอา
เอาจ้าแม่สิกลับไปเบิ่งเด้อคำใหญ่ๆเลย
โอ้คำใหญ่ๆกันให้ทำเมียใส่ก่อนเลย
นี่จ้า
โอ้ มาคักขนาดว่า <laughs> หาพี่น้องฮ้อนๆกับบรรยากาศแบบนี้แซ่บๆทั้งกันครับผมตำกุ้งสด นี่พี่น้องคำใหญ่ๆคือเก่าพี่น้องโอ้ผักพริกก็จะขึ้นมานำได้เลยนี่ นี่ อืมพี่น้อง
อาแซ่บเนาะ แซ่บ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 
อืม
ปาดกุ้งก็ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะนี่
อืม
ปาดคำใหญ่ๆเลย
อืม อื
อืม
ม อืม
ผักกระเฉดบ้านเฮาจัง
นี่ กุ้งพี่น้องตัวกุ้งเนาะ
อ่ะ
โอ้ นัวขนาดนั้นแม่เนาะ
แม่น
อืม โอ้เนี่ย อืม
แซ่บเนาะ
อืม จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง บินไปบินมาแล้วแมงวันเบิ่มมาแล้ว <laughs> มันได้กินน้ำนัวปลาแดกนะพี่น้องนะ อืม
พี่น้องก็หลาย
อืม นี่นี่นี่โอ้ โอ้ คำใหญ่ๆสุพี่น้องเบิ่ง อืม
หอมใส่เลย
อืม อืม
นี่จ้ะ
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อืม
มากินต้มกุ้งสดน้ำกัน
โอ้คักคักคัก อืม กุ้งมันสดแห้งเลยแม่มึงนะ
แม่น
อืม ปิดออกสู่พี่น้องมึงกัน คุยกับตำบักหุ่งโอ้ยเนี่ย อืม
แซ่บคักเนาะ
อืม สดๆใหม่ๆ อืม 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 ไข่แม่ โอ้มักผักเลยนี่
อืม แม่เป็นคนมักผักเลยอะ
อืม อืม
อืมแซ่บคักแซ่บคัก
อืม
บรรยากาศเที่ยงๆเนาะ
ฮะ เข้ากันขนาดนั้นแม่เนาะ
อืม
อืม กับผักกับหญ้าเข้าไปพี่น้องเอ้ย
อื ม
ตำบักหุ่ง
ก็ก็ขอนี้
อืม
ข้าง ข้างมาครับ
อืม อืมอืม
อยู่ต้นสดเลยจ้ามาขัง เพราะว่าบ่ได้ใส่สาร
อ๋อโอ้บ่ได้เอาซ้อนมานำเนาะแม่เนาะสดน้ำนัวเนี่ย
อืม
<laughs> อืม
บรรยากาศเที่ยงๆค่ำย่อยๆ
อืม
แดดร้อนๆโอ้ย
นี่พี่น้อง นี่ไข่ต้มแล้ววะ อืม อืม
อืมแซ่บเนาะ
ตำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เนี่ยกุ้ง มันหวานเลยพี่น้องเพิ่นเอามาใหม่ๆเลย
ผักกระเทียมบ้านเฮา
อืม
พี่น้องเฮาอาจจะหลายจักหน่อย
ว่าแต่ได้กินพี่น้อง <laughs> แมงวันนี่เนาะ
แม่น
โอ้ย นี่พี่น้องโอ้ยมันเนี่ย
อืม
กุ้งใหม่สดแห้ง อืม
อืมไข่ต้มก็ไม่ไหม้
อืม ลอยนำแล้ว <laughs> อืม
อืมบักแข้ง
อืม อืม
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืมจ้ะ
อืม
อืมครับครับ
นี่แม่ไข่ ถึงน้ำตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> เปื่อยเบ้อ
แซ่บคักแซ่บคัก อืมผักหลายเป็นไงเนาะ ใส่ผักมันหลาย
กุ้งแม่
อืม
เอาเลย โอ้
อืมจ้ะ อืม
<laughs> นี่พี่น้อง ตัวสุดท้าย โอ้ย หลายเติบอยู่ อืม อืม โอ้ย
อืมแซ่บแซ่บ
คัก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 นะแม่เนาะกับบรรยากาศยามเที่ยงครับพี่น้อง ตำกุ้งสด โอ้แซ่บแซ่บปลาแดกกระนัวครับผมจัดไปเรียบร้อยเบิดถาดเลยเหลืออยู่ไข่หน่วยหนึ่งนี่แม่เอาใส่ซะที่นี่ อืม โอ้ เราคุยคำสุดท้ายพี่น้อง อืมโซ่พี่น้องมึงกันนะ
เลยจ้ะ
บ้า
คำสุดท้าย
อืม อืม
อืม
เหลือแต่น้ำนัวปลาแดกพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาซ้อนมาเนาะบ่ได้สดสู่พี่น้องเบิ่งเนาะแม่เนาะ <laughs> อ่าครับพี่น้อง มาเสียบแซ่บนำกันกับเวลาแบบนี้ครับผมย่ำเที่ยงแบบนี้ครับผมบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องฮ้อนคือเก่า เอาจังไดคลิปหน้าผมก็ทำแม่สีผ้าไปจูไปกินทั้งใดผมก็สีมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งเนาะก่อนอื่น ก่อนสีลาพี่น้องไปก็ให้ทำแม่เด้อวยพรให้พี่น้องได้ไหม
ขอผู้น้องผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะคลิปเฮาให้ร่ำๆรวยๆเด้อจ้า
อ่าครับ ครับผม
ให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่
<laughs> ครับผมผู้ใดที่เขามารับชมช่องจ่าบอลครับผมขอให้พี่น้องลำลำด้วยนะครับพี่น้องเนาะ
จ้า
เอาจังไดกะคลิปหน้าผมสีพาพี่น้องไปอยู่ไปกินทั้งใดกะสีมาทายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมขอบพระคุณหลายๆครับผม